สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน พบกับจิมมี่ นันท์ภัสกรณ์ Happy Expert อีกเช่นเคยนะครับ นันท์ภัสกรนามนี้แปลว่า ผู้สร้างแสงสว่างแห่งความสุข เพราะฉะนั้นชีวิตของจิมจึงมีแต่ความสุข และปราศจากซึ่งความทุกข์เป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะจิมมีความสามารถในการที่จะจัดการอารมณ์ของตนเองได้ให้มีแต่ความสุข และปราศจากซึ่งความทุกข์ในที่สุดนะครับ วันนี้จิมมี่ นันท์ภัสกรกูรูความสุขอันดับหนึ่ง Happy Expert จะมาสอนคุณในเรื่องของการเป็นมนุษย์เงินเดือนที่มีความสุขนะครับ ด้วย mindset ที่ถูกต้องนะครับ ก่อนอื่นนะครับ การที่คุณจะเป็นมนุษย์เงินเดือนที่มีความสุขได้เนี่ยนะครับ คุณก็ต้องมีความสุขกับการที่คุณเนี่ยอยู่ในฐานะมนุษย์เงินเดือนก่อน เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีความสามารถมากพอที่จะ เอ่อทำธุรกิจส่วนตัวให้ประสบความสำเร็จได้ หรือทำธุรกิจหรืองานอื่นๆให้ประสบความสำเร็จได้ ก็เลยมีความรู้สึกว่าตนเองเนี่ยอยากที่จะเป็นมนุษย์เงินเดือนมากกว่า และจะมีความรู้สึกว่าตนเองเนี่ยมั่นคง หรือว่าสามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้มากกว่า ก็ขึ้นอยู่กับทางเลือกของแต่ละบุคคลของตัวคุณเองนะครับ ว่าคุณเนี่ยอยากที่จะเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือไม่ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าตนเองเนี่ยอาจจะไม่มีความสามารถที่จะทำธุรกิจอื่นๆด้วยตัวเองให้ประสบความสำเร็จได้เนี่ย และมีความรู้สึกว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยสบายใจกว่า แล้วก็รู้สึกว่ามีความมั่นคงกว่า คุณก็สามารถที่จะเป็นมนุษย์เงินเดือนได้อย่างมีความสุขนะครับ แต่การเป็นมนุษย์เงินเดือนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขได้นั้นคุณก็ต้องมี mindset ที่ถูกต้องด้วยนะครับ อย่างเช่น ข้อตกลงทางเรื่องการเงินนะครับถ้าหากว่าไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้จากในทางบริษัทนะครับ คุณก็ต้องเอ่ยปากพูดออกมาตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ เพราะว่าถ้าหากคุณไม่เอ่ยปากพูดออกมานะครับ การผิดเงื่อนไขหรือข้อตกลงนะครับ ก็จะเกิดขึ้นในครั้งที่สอง ครั้งที่สาม และในครั้งอื่นๆตามมาอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีอะไรที่ผิดปกติหรือไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้กับทางบริษัทนะครับ คุณก็จำเป็นที่จะต้องพูดถึงในเรื่องนี้ทันทีนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ได้มีเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เกิดขึ้นอีกซ้ำสอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ หรือในครั้งต่อๆไปนั่นเองนะครับ และอีก mindset หนึ่งนะครับ ที่จิมอยากจะฝากบอกเอาไว้ก็คือ จงเป็นมนุษย์เงินเดือนที่หมั่นพัฒนาตนเองอยู่เสมอนะครับ เพราะตัวของคุณเองนะครับ ก็เหมือนกับสินค้าของทางบริษัทนั่นแหละนะครับ ที่จะต้องหมั่นพัฒนาตนเองให้มีคุณภาพดี หรือดีขึ้นไปอยู่เสมอ แล้วมูลค่าของตัวคุณก็จะเพิ่มขึ้นในที่สุดนั่นเองในระยะเวลาต่อมานะครับ เช่นบางคนนะครับก็สามารถที่จะได้รับการขึ้นเงินเดือนนะครับ หรือเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะคุณพัฒนาตนเองให้เป็นคนที่มีคุณภาพอยู่เสมอนั่นเอง บริษัทก็เลยเล็งเห็นความสามารถที่สูงส่งขึ้นไปของคุณเรื่อยๆ ไม่ใช่ความสามารถที่แย่ลงแย่ลง หรือว่าเป็นสินค้าที่เริ่มไม่มีคุณภาพในที่สุดนะครับ เพราะในอนาคตก็อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามา ถ้าทุกคุณไม่หมั่นพัฒนาตนเองอยู่เสมอนะครับ ให้เป็นคนที่มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ รายได้หรือความสามารถของคุณก็อาจจะน้อยลงหรือเทียบเท่าพนักงานคนอื่นในอนาคตไม่ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมที่จะพัฒนาตนเองให้เป็นคนที่มีคุณภาพอยู่เสมอ อย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวหรือทำศักยภาพของตัวคุณเองให้ลดลงไปเด็ดขาดนะครับ จะต้องพยายามพัฒนาตนเองให้เป็นกราฟที่พุ่งขึ้นสูงต่อไป อยู่เสมอเพื่อเป็นสินค้าที่มีคุณภาพที่พร้อมใช้งานได้ต่อไปและบุคลากรเจ้านายก็จะได้เล็งเห็นความสามารถหรือการพัฒนาตนเองที่มีคุณภาพของตัวคุณเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ส่งผลให้ตัวคุณได้รับเงินเดือนที่สูงขึ้นหรือว่าได้เลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นต่อไปในอนาคตภายภาคหน้านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จิมก็อยากจะฝากเอาไว้ด้วยในเรื่องของการมี mindset ที่ถูกต้องสำหรับการเป็นมนุษย์เงินเดือนที่มีแต่ความสุขนะครับ ส่วน mindset ข้อที่สามนะคะ ที่จิมอยากจะฝากบอกเอาไว้ก็คือจงเป็นมนุษย์เงินเดือนที่มนุษย์มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ เพราะว่าการเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ อาจจะมีความจำเป็นที่คุณจะต้องทำงานร่วมกันเป็นทีมมากกว่าที่จะทำงานด้วยตัวคนเดียวนะครับ และการทำงานร่วมกันเป็นทีมให้ประสบความสำเร็จนั้น คุณก็ต้องไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีไม่เป็นอริศัตรูกับใคร กล้าที่จะพูดในสิ่งที่ถูกต้องเมื่อคุณถูกล่วงเกิน หรือถูกกระทำการที่ไม่เป็นธรรมนะครับ เพราะถ้าตัวคุณไม่พูดออกมาให้พนักงานผู้อื่นรู้ที่ล่วงเกินคุณ หรือเจ้านายรู้เมื่อล่วงเกินคุณในสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือว่าไม่เป็นไปตามข้อบังคับนะครับ การปฏิบัติในวิถีทางที่ไม่ถูกต้องหรือล่วงเกินตัวคุณนะครับ ก็จะเกิดขึ้นอีกเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามหรือครั้งต่อไปแน่นอน ดังนั้นจงกล้าที่จะพูดจาดีไพเราะอยู่เสมอเป็นมิตรกับทุกๆคน และกล้าที่จะพูดในสิ่งที่ถูกต้อง เมื่อตัวคุณถูกล่วงเกินหรือกระทำการที่ไม่เป็นไปตามข้อบังคับหรือในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เพื่อที่ปัญหา ที่เกิดขึ้นแล้วนั้นเนี่ยจะได้ไม่เกิดขึ้นอีกเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามหรือในครั้งต่อไปนั่นเอง แล้วทีนี้คุณก็จะทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีอย่างมีความสุข ใช้ชีวิตตามครรลองที่ถูกต้องแล้วก็มีแต่ความสุขนะครับ เพราะฉะนั้นจิมก็อยากจะฝากบอกคุณเอาไว้ด้วยนะครับ เกี่ยวกับสาม mindset สำคัญนะครับ ที่จะทำให้คุณเป็นมนุษย์เงินเดือนอย่างมีความสุขนั่นเองนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจ Ebook คนมีความสุข ซึ่งเขียนโดยจิมมี่ นันท์ภัสกร Happy Expert ผู้ที่มีแต่ความสุขในชีวิตและปราศจากความทุกข์นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่ให้ไว้ใต้คลิปนี้ทางด้านล่างได้เลยนะครับ เพราะจะสามารถทำให้ตัวคุณเนี่ยกลายเป็นคนที่คิดบวกและปราศจากซึ่งความทุกข์เหมือนกันกับจิมนะครับ โดยวิธีจัดการทางด้านอารมณ์ที่ถูกต้องนะครับ และสำหรับท่านที่ปรารถนาจะดูดวงสดทางโทรศัพท์กับจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็สามารถโทรมาดูดวงสดทางโทรศัพท์ได้ตามลิงก์ที่ให้ไว้ใต้คลิปนี้ทางด้านล่างได้เลยนะคะ เพราะว่ารายละเอียดทั้งหมดจะอยู่ในนั้นนะครับ ซึ่งจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์นั้นนอกจากจะเป็น จิมมี่ นันท์ภัสกร Happy Expert แล้วก็ยังเป็นหมอดูผู้ที่เคยทำนายดวงชะตาให้กับผู้คน มากมาย ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมากกว่าหลายพันดวงด้วยกันมีประสบการณ์การทำนายโดยไพ่ทาโร่ชั้นสูง โหราศาสตร์ไทยชั้นสูง การตั้งชื่อสิริมงคลตามหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูง เลขศาสตร์ไทยชั้นสูง อายตนะหกชั้นสูง และพลังเงาชั้นสูง มีประสบการณ์การทำนายมากกว่า ยี่สิบเก้า ปีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ ก็สามารถแก้ไขปัญหาชีวิตที่มีความทุกข์ของตัวคุณเนี่ยที่อยากจะฆ่าตัวตายให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และแก้ไขปัญหาได้ด้วยวิธีแก้ไขที่ดีที่สุดและทำให้ชีวิตของคุณ มีแต่ความสุขและปราศจากซึ่งความทุกข์ในที่สุดได้อีกด้วยในทุกๆเรื่องเลยนะครับ ซึ่งการที่จิมมี่ ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์มีความสามารถในการทำนายดวงชะตาให้กับผู้คนจึงสามารถแก้ไขปัญหาโรคซึมเศร้าให้กับผู้คน มากมายหลายคนแล้วนะครับให้หายจากการฆ่าตัวตาย ดังนั้นจึงทำให้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์มีความภาคภูมิใจในตนเองเป็นอย่างสูงนะครับที่สามารถทำให้พวกเขาเนี่ย หายฆ่าตัวตายได้แล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ต่อไปได้นะครับ และยังสามารถช่วยบำบัดอาการทุกข์ของผู้ที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าให้มีแต่ความสุขและปราศจากความทุกข์ได้เพิ่มมากขึ้น อย่างต่อเนื่อง อีกด้วยนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจิมมี่ นันท์ภัสกร Happy Expert ผลิตคลิปการกุศลดีๆแบบนี้ เพื่อคอยช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาชีวิตของตัวคุณ ให้หายป่วยจากโรคซึมเศร้า โรคเครียดและความทุกข์ต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีและมีแต่ความสุขในชีวิตและปราศจากความทุกข์ในทุกๆเรื่องตลอดไปเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ